เพราะว่าจริงๆอะเก๋อะเอาเอาบัตรประชาชนอะออกมา
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ออกมาไอ้นี่แล้วไง
แม่สาย
แล้ว
ออกมาออกมาใน
เมื่อกี้มีพระรูปหนึ่งอ่ะ
<laughs>
คนมาขอบิณฑบาตด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดิ ชี้ดูป้ายยัง
ชี้แล้วเขาชี้ไปแล้ว
ชี้แล้ว
อะไรนะคะ มีว่ามานะ
ส่องไปทางพระนี่ส่องทางพระ
ไม่มีใช่ไหมเฮ้ยแสดงว่าแม่งบัตรประชาชนหายว่ะ
เมื่อกี้นะมีพระรูปหนึ่งอ่ะ
พูดสองรอบด้วย <laughs> อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้นิมนต์เลยอ่ะเขาก็มายืนแบบจะเอา
เช็คเวลาได้กี่โมงแล้วตอนนี้ถึงแม่สาย
ใบสามตัวขายละคร
เจ็ดโมง ครึ่ง
เป้าหมายต่อไปคือ
ไม่รู้
แม่สายแล้วก็ข้ามพม่า
ก็ตอนที่เขาขึ้นมาตรวจ
ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะ
ตรวจคนต่างด้าวอ่ะเขา
ใช่
ป่ะป่ะ
ลองทำ
หนาวโคตร
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเก๋เอาพาสปอร์ตมาไงก็ใช้พาสปอร์ตได้
หนาวไหม เย็นๆน่ะ
เออก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวค่อยไปทำ
เชื่อป่ะ
เอาประชาชนหาย ฮัลโหล
อ๋อสรุปหายเหรอ
เออ
เฮ้ยนี่เขาเกณฑ์คนเข้าเกณฑ์เกณฑ์คนกับพม่าเนี่ยตัวเอง
ไม่หรอก อื มหายแล้วอ่ะก็เดี๋ยวแจ้งความไง
ดูดิลองถ่ายถ่ายมาถ่ายมาเดี๋ยวเขาเกณฑ์คนกับพม่า
ได้ที่นี่เหรอไม่ใช่มันไม่ได้หายที่นี่เก๋ไม่รู้ว่าหายที่ไหนด้วยซ้ำ
นี่ไงตัวเอง รถอันเนี้ยที่ขึ้นกับแม่สายไอ้กับเชียงรายได้
กูอะ เดี๋ยวกลับไปค่อยแจ้งเออไม่ต้องห่วงอ่ะ เออเออแค่นี้นะ
เขาให้แจ้งภายในกี่วันวะ
ไม่มีหรอกก็มันบอกแล้วว่าเก๋เอามา
จ้ะกินข้าว เฮ้ยถ่ายรูปก่อนดิ
เออเออแค่นี้นะ ถ่ายรูปเลย โหยแล้วหน้าเหียกเลยอ่ะ
พอแล้ว